น้องๆเดี๋ยวขออนุญาตนะถ้าเกิดว่าที่เคลียร์นั่นเผื่อมี
ถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น ถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น ดีแท็กแจกทองแจกทุกวันห้าสิบวันห้าสิบห้าล้านฉลองครบหนึ่งปีที่เปลี่ยนมาใช้ไตรเน็ตทั้งดีแท็กและแฮปปี้แค่โทรออกดอกจันสามย้ายค่ายเบอร์เดิมก็มีสิทธิ์ลุ้น ที่ศูนย์บริการ ดีแท็กแจกทองแจก
เป็นไร เป็นมีอันตรายไหม จะมีตัวจุดนะอ่าโอเค เอาเข้ามาได้ครับ
ไม่ค่อยรุนแรง
ไม่ตัวนั้นบอกได้ ตัวจุดไม่มีนะ อันนี้อันนี้ตัวเชื้อประทุไม่มี อ้าวเหรอ อันนี้กระเป๋าทหารนี่หว่าครับ
เอาเอาถ่าย เราแตกไปหลายคนแล้ว
ต่อมา อันนี้เป็นบ้านของใครเอ่ยเอาบ้านของ
เป็นโรงแรม
อ๋อเหรอ
เป็นโรงแรมสไตล์อาหารข้างร้านอาหารรถสี
รถ
โรงแรมไซ
ดูดูที่มัน เพื่อไปตรวจสอบที่มาครับครับครับ
อย่างนี้ไม่อันตราย
ไม่ไม่นะครับเพราะว่า
ชื่ออะไรวะ
ว่า แล้วก็ถ้า ถ้าเราอยู่มือเราจับด้วยอะไรนะ มีผลมือขาดได้ เอ่อเป็นเหมือนกับ เขาเรียกระเบิดแสวงเครื่องแต่เอาไปใส่กระบอกหรือใส่อะไรแล้วเอา เศษวัสดุใส่เข้าไป ก็มีความแรงไปก็ ไม่ต่ำห้าสิบ จชด หน่วยหน่วย
อย่างนี้สามารถตรวจสอบได้ไหมว่ามาจาก
นะ นะดูเลขงานเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาเลขงานไปตรวจสอบ อาจจะเป็นที่เก็บไว้ หรือว่าคนเขาไม่กล้าไปคืนใช่ไหมเขาไม่กล้าไปคืนเขาเขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวว่าใช่